เดินหน้าเข้มข้นนะคะกับมาตรการบังคับใช้กฎหมายด้านจราจรอย่างจริงจัง เน้นลดอุบัติเหตุและเสียชีวิตแบบจับปรับจริงค่ะ เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 5 มิถุนายน 2567 นายชัยวัฒน์ ตุนทกิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ได้ลงพื้นที่บริเวณถนนหน้าเทศบาลเมืองกระทุ่มแบน เพื่อตรวจติดตามการปฏิบัติงานตามมาตรการบังคับใช้กฎหมายด้านจราจรอย่างเข้มข้น จับ/ปรับจริง ของคณะทำงานตรวจติดตามและประเมินผลการขับเคลื่อนวาระจังหวัด วาระหมวกนิรภัย สมุทรสาครร่วมใจ สวมหมวกนิรภัย 100% ค่ะ ซึ่งวันนี้ก็มีหลายหน่วยงานได้ลงพื้นที่ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายกับผู้ขับขี่ ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่ขนส่งสมุทรสาคร เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวง ปภ.สมุทรสาคร สำนักงานจังหวัด คปภ.เครือข่ายสสส และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องค่ะ ในวันนี้ได้มีการตรวจจับควันดำ ตรวจใบขับขี่และเอกสารสำคัญในการขับขี่ ที่สำคัญก็คือการไม่สวมหมวกนิรภัย ซึ่งเป็นวาระสำคัญของจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งการจัดกิจกรรมดังกล่าวนั้นก็เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ตามมาตรการ ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน เพื่อช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน ลดอุบัติเหตุ ลดความสูญเสียจากการบาดเจ็บและเสียชีวิต และสร้างความตระหนักของผู้ใช้รถใช้ถนนในการปฏิบัติตามกฎหมายจราจรค่ะ ทางด้านนายชัยวัฒน์ ตุนทกิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้เปิดเผยว่า จังหวัดสมุทรสาคร โดยการนำของผู้ว่าราชการจังหวัด ต้องการให้พี่น้องประชาชนชาวสมุทรสาครได้ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด ลดการเกิดอุบัติเหตุ ลดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน โดยขอให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมมือในการปฏิบัติที่เจ้าหน้าที่ได้แนะนำ โดยเฉพาะเรื่องของหมวกนิรภัยที่ต้องสวมใส่ทุกครั้งที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ค่ะ
ขอเชิญชวนพี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาคร นะครับ ช่วยกันปฏิบัติตามกฎจราจรนะครับ ถ้าขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็ควรจะต้องสวมหมวกกันน็อก 100% นะครับ ถ้าขับรถเก๋ง นะครับรถส่วนบุคคลเนี่ยก็ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับ แล้วก็เมาไม่ขับ นะครับ ต้องปฏิบัติตามกฎจราจร โดยเคร่งครัดนะครับ แล้วก็หมั่นตรวจสภาพรถนะครับ ให้อยู่สภาพในการใช้งานนะครับ ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ช่วยกันปฏิบัติตามกฎจราจร นะครับ ซึ่งเป็นกฎแห่งความปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากครับ